ครับ FC ช่องลุงนายนำโชคทุกท่านนะครับ ก็ เข้าอีกนะครับเข้าอีก369นะครับสูตรอมตะ ของ ช่องลุงนายนำโชคนะครับเข้าอีกนะครับ369นะครับ ก็ขอสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับ ชมรับฟังแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องลุงนายนะครับ ทางช่องลุงนายก็จะนำเสนอตัวเลขนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เพื่อหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ369นะครับสูตรอมตะของเรานะครับ ที่เห็นอยู่นะครับเข้ามายาวมาตลอดนะครับ งวด นั้นก็เข้าไปที่31นะครับแล้วก็มางวดล่าสุดนะครับ งวดล่าสุด16มิถุนายนนะครับ16มิถุนายนนะครับ ลุงนายนำโชคก็ ให้วิ่งไปที่3นะครับ วิ่งไปที่3วิ่งให้6กับ3และวิ่งที่3นะครับ ก็เข้าไปนะครับก็เข้าไปแต่ ก็เสียดายนะครับที่ <coughs> เลขจับคู่มัน หลุดไปนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับนะเรากลับมาตามกันต่อนะครับในงวด ของวันที่16กรกฎาคมนะครับ งวดที่แล้วนะก็ออก03นะครับออก03นะครับ ส่วน9ก็เข้าไปที่2ตัว ท้ายนะครับเลขท้าย2ตัวนะครับก็คือ8 9นะครับ งวดที่แล้วนะครับก็จับคู่ให้นะครับ ก็หลุดไปนะครับเลขที่ออกนะครับ เลขที่ออก ก็503นะครับ503 503นะครับแล้วก็89นะครับ ก็เข้าไปนะครับที่เลข9นะครับข้างล่างนะครับ2ตัวล่างนะครับ ตัวบนนะครับ2ตัวบนก็เข้าไปที่เลข3นะครับ เราก็จะมาตามกันต่อนะครับงวดของวันที่ 16 นะครับวันที่ 16 กรกฎาคมนะครับ 16 กรกฎาคมเราก็มาดูกันนะครับว่า มาตามกันต่อนะครับ 16 นะครับก6 7 นะครับ 3 6 9 นะครับ3 6 9 นะครับ สำหรับงวดนี้นะครับวิ่ง นะครับ ลุงนายก็จะให้ไปที่ 6 นะครับ แล้วก็ 9 นะครับวันนี้เน้นไปที่ 6 แล้วก็ 9 นะครับ มาตามกันต่อว่า อยากพยายามนะครับพยายามจะหาตัวเลข มาจับคู่ให้มันเข้าให้มันตรงนะครับอยากให้ FC ทุกท่านได้นะครับ ในตัวเลขคู่ที่มัน ถูก แต่บังเอิญมันก็หลุดไปนะครับ ฉะนั้นก็มาตามกันต่อนะครับ ในงวดที่ 16 นี้นะครับก็หวังว่า น่าจะเข้านะครับ เลข 6 ของเรานะครับเลข 6 ของเราก็จับคู่นะครับก็ ให้ไปที่ 60 นะครับ 61 นะครับ 67 นะครับ แล้วก็ 68 นะครับ แล้วก็ 62 นะครับ 9 นะครับส่วนเลข 9 ของเราก็ จับคู่ก็คือ 09 นะครับ 19 นะครับ 79 นะครับ 69 นะครับ 29 นะครับ ก็พยายามนะครับพยายามคัดตัวเลขที่จะมาให้ FC ทุกท่านนะครับ ว่า อยากให้ ได้นะครับ วันนี้ ก็จะ วงไว้ให้นะครับวงไว้ให้ สัก วงไว้ให้นะครับ นี่นะครับ ถ้า9มานะครับ ถ้า9มานะครับถ้า9มานะครับ ถ้า6มานะครับ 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 ขอให้ ไว้เท่านี้นะครับ FC ท่านใดนะครับ ที่ว่ามีเลข ก็ดูนะครับลองดู มาจับมาตัดดูนะครับกับ369นะครับ เผื่อที่ไม่เคยถูก เลยก็อาจจะถูกบ้างก็ได้นะครับ ก็หวังว่า FC ทุกท่านนะครับก็คงจะโชคดีนะครับ ลุงนายนำโชคนะครับ ก็ฝากช่องน้อยๆเอาไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สนับสนุนนะครับ รัฐบาล เท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนัน ทุกชนิดนะครับลุงนายนำโชคก็สวัสดี นะครับวันนี้สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ